สถานการณ์ปัจจุบันที่มีการใช้พลังงานกันอย่างฟุ่มเฟือย ส่งผลให้เกิดปัญหาด้านมลภาวะ และการขาดแคลนพลังงานเพิ่มขึ้น ทำให้ทั่วโลกมีการตื่นตัวถึงผลกระทบในการใช้พลังงาน โดยได้มีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาประยุกต์ใช้ รวมทั้งการนำเอาพลังงานทดแทนมาใช้เป็นพลังงานทางเลือก เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม แนวคิดของการออกแบบบ้านสมัยใหม่ มักคำนึงถึงการใช้พลังงาน และการเพิ่มความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก การใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ เพื่อให้มีการใช้พลังงานที่น้อยลง นับเป็นความท้าทายในการออกแบบบ้านที่มีการใช้พลังงานสุทธิเป็นศูนย์ โดยนำเอาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่อการก่อสร้างบ้านที่เน้นการออกแบบให้มีการลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้าน การใช้แสงธรรมชาติ การระบายความร้อนโดยวิธีธรรมชาติ การปรับอากาศที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ และใช้การสร้างสภาพแวดล้อมภายนอกอาคารที่เหมาะสม รวมถึงการใช้เทคโนโลยีในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ได้มีการศึกษาวิจัยในเชิงบูรณาการ ระหว่างศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมพลังงาน และสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมและพลังงาน มีมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปี มหาวิทยาลัยได้ตระหนักถึงผลกระทบจากการใช้พลังงาน จึงได้ริเริ่มเสนอแนวคิด เพื่อออกแบบบ้านที่มีการใช้พลังงานสุทธิเท่ากับศูนย์ เป็นการผสมผสานระหว่างการนำประโยชน์จากธรรมชาติ และการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ในการออกแบบบ้านได้อย่างลงตัวและเหมาะสม สำหรับบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี วิทยาเขตบางขุนเทียน ตัวบ้านวางในตำแหน่งทิศเหนือใต้ หน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือ ภายในออกแบบเป็นห้องแสดงนิทรรศการและห้องทำงาน รอบบริเวณบ้านมีการจัดทำภูมิทัศน์ โดยใช้สวนรอบบ้านประกอบด้วยต้นไม้ใหญ่และไม้พุ่ม ผสมผสานกับการใช้ประโยชน์จากการระเหยของน้ำ เพื่อลดอุณหภูมิรอบๆบ้าน เพื่อปรับเปลี่ยนไมโครไคลเมต หลังคาและผนังของบ้านทางด้านทิศตะวันตกและด้านทิศใต้ ติดตั้งฉนวนกันความร้อนหนา สอง นิ้ว เพื่อป้องกันความร้อนจากภายนอกเข้าสู่ภายในบ้าน หลังคาบ้านที่หันไปทางทิศใต้ มีแนวเอียง สิบสี่ องศา เมื่อวัดจากแนวราบ ได้มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ขนาด สองจุดห้า กิโลวัตต์ อีกส่วนหนึ่งของหลังคาจะมีการติดตั้งแผงทำน้ำร้อน พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อใช้ในระบบทำความเย็นแบบดูดกลืน น้ำเย็นที่ได้นี้จะใช้สำหรับการควบคุมอุณหภูมิภายในบ้าน การควบคุมสภาวะอากาศภายในบ้านจะใช้น้ำเย็นที่ได้จากระบบดูดกลืน โดยให้น้ำเย็นไหลผ่านท่อที่ติดตั้งผนังทางด้านทิศเหนือ และที่ฝ้าเพดาน เพื่อดึงความร้อนที่เกิดขึ้นภายในออกสู่ภายนอก ทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกสบาย น้ำเย็นที่ผลิตได้จะเก็บกักไว้ในถังน้ำเย็นที่ติดตั้งไว้ใต้ดิน แสงสว่างที่ใช้ภายในบ้านจะใช้แสงธรรมชาติ โดยติดตั้งท่อนำแสงไว้ที่ห้องทำงาน เพื่อนำแสงสว่างจากภายนอกเข้าสู่ตัวบ้าน สำหรับกระจกที่ใช้ภายในบ้านนี้ จะเป็นกระจกป้องกันความร้อน แต่ยินยอมให้แสงเข้ามาได้ ดังนั้นจะช่วยลดการใช้ไฟฟ้าเพื่อแสงสว่างภายในบ้าน การระบายอากาศของบ้านจะใช้อากาศรอบบ้านที่ผ่านการลดอุณหภูมิแล้ว โดยให้อากาศผ่านจากด้านล่างของตัวบ้าน สู่ปล่องที่ติดตั้งบนหลังคา ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Stack Effect การควบคุมสภาวะความสบายภายในบ้าน ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุมอุณหภูมิอากาศ ความชื้นสัมผัส และความเร็วลม ให้อยู่ในช่วงที่ผู้อยู่อาศัยเกิดความสบายตลอดเวลา จากแนวคิดดังกล่าวนี้ และการออกแบบบ้านหลังนี้ จะเป็นตัวอย่างที่ดีในการออกแบบบ้านอนุรักษ์พลังงาน เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และมีการใช้พลังงานสุทธิใกล้เคียงศูนย์หรือเท่ากับศูนย์